สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับสองแม่น้องนิต้า สบายดีสลิง
สบายดี
มื้อนี้มื้อนี้เฮากำลังสิไปขึ้นยนต์เนาะสิไปเวียงจันทน์
สภาพ เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรก
ของ สลิงครั้งแรกข่อยครั้งที่สอง
อย่าถิ่มอย่าป้าดอกไหน
เออนะเดี๋ยววันนะสบายดีวันนะ เออ
เอ อ
เอารถไปสองคันเอ้ยปุ๋ยอ่าขี่อีกคันหนึ่ง
แต่ปุ๋ยมันนั่งข้างหลังแหมหลังกระบะตีโตนรถพอๆกัน
อืมอืมแต่งตัวเนาะ ขึ้นยนต์อ่าเก้าโมงครึ่งตอนนี้แปดโมง
แปดโมงแปดโมงเช้า
เออทันอยู่ได้อยู่เพราะว่าเพราะว่าเก้าโมงครึ่งพุ่นน่ะขึ้น
หัน
ตื่นเต้นเด้เนาะ
หันแหละแต่ครั้งครั้งแรก อันนั้นนะ
เออ
พาสปอร์ตกับบ่มีเด้ผู้บ่ใส่หยัง
ใส่ซอมมาโน อันนั้นก็บ่มี
บัตรประจำตัวกับบ่มีเถื่อนขนาดนะ
บัตรประจำตัวก็บ่มี อันแหละ ตื่นเต้นเนาะมื้อนี้ก็นอนน้อยเดียวซ้ำนะสลิงจะไปนอนจักบ่ตื่นเต้น
บ่ได้นอนสามตานี่จนอันนั้น
ซะหน่อยก็
บ่ว่ายังซะหน่อยนอนอยู่บ่
ซะหน่อยก็เห็นเพิ่นอ่อนตลอด
ฮั่นแหละ
จักเพิ่นนอนจักบ่เพิ่นรับคันเพิ่นสิไปไสแล้วเพิ่นนอนบ่หลับ
แล้วบัดนี้อันนั้นเด้แฟนเพิ่นค่าเบิ่งบ้านแน่ก็เกือบเช้าโพด
อืม
เฮาเมื่อหันน้องเมื่อหันเพิ่นบ่ทันได้อันนั้นเมื่อเด้
อืม
แล้วก็นั่ง
ซะหน่อยแฮงซะหน่อยแฮงสินอนหน่อยหนึ่ง
หั่นแหละ
เฮาสิถ่ายคลิปนี้ไปจนฮอดเวียงจันทน์เนาะ
เยอะ
เยอะตื่นเต้นเด้
เยอะ <laughs> จักจักกอกไผสิจับบ่ไผแน่เนาะ
ทันแหละ เฮาไปนำกันกับยูทูบเบอร์ก็มีสามคนเนาะ
หั่นแหละยังเอิ้นปุ้ยอีก
แม่น
เพิ่นเพิ่นท่าปล่อยเพลงแล้วเพิ่นจังเปิดบาทเดียวสองเพิ่น
อืม เดี๋ยวฮอดสนามบินเฮาสิถ่ายอีก
โอ้ด่ารอแล้ว
ตอนนี้เราก็มาฮอดสนามบินแล้ว เยอะตื่นเต้นนะ
มันน่าว่าถ่ายให้เขาไม่เขาเลย สมโนมันน่ะ
เอามา เออซอมมาโน
ดิใช่
ซอมมาโน
ต้องใส่บ่
อยู่ในรถ
รูปก็ได้เอาให้เขาเบิ่ง
แป๊บแป๊บแป๊บลูกขอไปเบิ่งในรถคันนี้ก่อน
มันน่ะเราจะไปขี่ยนต์บ่ อ่ามันสิขี่ยนต์เว้ย
บาร์บี้ไป
หืม
บาร์บี้ไปนั่น
โอ้ยเดี๋ยวหน่อยป้าไปหับเจ้าขี่ยนต์ไปสา
อ้าว
ป้าสิขี่รถไปหับ
เนี่ยส่งบิ๊กคือ โอ้แพง วันได้อยากให้พอไปนำ ป้าสิขี่รถป้าสิขี่รถอ่า รถใหญ่ไปเฮาขี่ยนต์ไปก่อน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ให้บ่ให้
อืม ปะ
ไปไปขี่ยนต์ไป
ปะไปขี่ยนต์ปะ
เอ้ยเจ้านายพามาป้าไปเอาเครื่องก่อนป้าไปเอาเครื่องเจ้านายป้ามา
ให้นะพอ <laughs> แต่อีตูน
โอ้ยแม่มันอยากได้
โอ้บ่มันถือยากนะดา
อยากไป
คอยคอยกินเลยดิ นิดนึงเหรอ ตอนนี้ก็เขามานั่งทาเลยเนาะอุ้ยนะ
ตื่นเต้นขนาดนางนะ
ตื่นติด หอด
เงินหน่อยขนาด
หอดคุณจะไปกินข้าว สวยนะ โละจะได้ทายเนาะคนนั้นมันโละ มานั่งถาเดี๋ยวถาหอดโมงเฮาก็สิออกไปเนาะ ตื่นติด ขอบนี้บิ๊กบ่ได้ไปนำ
แต่สาวๆ
แม่นซะหน่อยซะหน่อยอยู่หลัง สตา
สนอยสตา แล้วก็
ใกล้สิฮอดโมงแล้ว
วันดา
จักโมงแล้ววะ
ผู้ชายมีก็อยู่ได
แม่นวันดาไปนำ วันดาให้อยากให้พ่อไปนำ ยั่วเอา ตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮาได้นั่งคนละโซนเนาะ
แม่น ใจก็อยากนั่งนำกันอยู่ดอก
สถานเราบ่ยอมเปลี่ยนเราก็ว่าเปลี่ยนได้
อืมให้สตาได้นั่งนำปะปุ
ถามเพิ่นอยู่ ว่าพอได้อันนั้นได้
แม่นบอกเอื้อยคุยก็ได้แฮะ อัน
จ๊ะเอ๋
มากินเก่าบ้านนะ
อืม
มามาไปหุ่นนั่ง
มันได้บายดีแน่
ไปวีมันมากินอยู่เนาะ
กำลังสิออก ใส่เข็มขัด นั่งกับวันด้า
ฮัลโหลดูแม่ดูไหม
หัวเขาว่าเป็นหางแบบ ม่วนบ่ล่ะ
วัน
ตอนนี้ยนต์กำลังจะ ดา ตา ตา โอ้ยหัวตำ หน้ามวนบ่
วัน
อยู่อยู่ดี ลงแล้ว
ว้าว
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
มาแล้ว เย้
เสียงขิงมัน ตอนนี้เขาก็มาฮอดสนามบินวัดไตแล้ว โอ้ย ฮอด มีตายอยู่ แดดขนาดโอ้ สาวสาว ป้าคนสิอยู่ยังอีกยังอีก
เอาบันดาตัวนี้ลูก
เออหอดแล้วไป
ขนาดเนาะ
ขนาดนะ เอาใจหยาขนาด
เอาใจเห็นมันอยู่ เออเออเออ
เป็นน้ำแสงอันเด็เออบ่เป็นเด้
เป็น
เบิ่งว่าหน้าแม่ใส่แน่
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้น
เจ้า เจ้าไปเอาตัวนั้นมันสิอยู่ตัวนี้
มันอยากอยู่
ตาให้น้องอยู่นะตา
เอาตัวนี้
ให้น้องอยู่
นี่บอก
อ่ะอยู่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 ไปอยู่
อะไรเมาเมา
เอาออกอีกเลย
แล้วว่าอันนั้นแน่อันนั้น
แม่นักแม่ใส่น้ำได้บ่
ไปไปไหนอยู่อ่ะ
พูด
นากับแบบบ่ไป พอดีออก
<laughs> ได้อยู่
ได้อยู่ แล้วโอ้โอเคโอเค เอาใจยากเนาะ
สนามบินวัดไต โอ้โอ้บ่ให้จับอีกเลย
จะจับเด้
โอ้โห
คนแขกเครื่อง
ขนาดเนาะ ว้าตอนนี้ฮอดที่พักแล้ว
หมดแล้วจ้า
มันก็มีแต่สี
คักเลย เข้าไปโลด
มันมีสองเลยค่ะสองสองบ่อนะเนาะ
สองบอน
เป็นดีเด็
บ่ได้ของสลิงมีกระแจ
บ่ได้บ่แม่นสลิง
ถาสลิงเขามา โอ้มันเป็นห้องแบบนี้
เปิดไฟให้ตลอด
บ่ถากัดเอามาซุบ
ใช้แล้วก่อนของซะหน่อย เปลี่ยนกัน ที่ก่อน
ว้าว
ของแม่
อืม
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาหอดที่พัก
อู้ฮ้อนแท้
ฮันแหละ
ของแม่ดิ
เด้แม่
แม่อยู่นี่โอ้ย
นอนห้องละสองบอก
มันสิ แม่นมันสิเป็นห้องใหญ่ เออ มันสิเป็น มันสิเป็นใหญ่ห้องใหญ่แต่ว่ามันเป็นห้องนอนบอนไผบอนมันนะ
บนนักหลินห้องนี้ แม่นั่นนู่นนี่ได้
นี่
แม่
โดย
นี่
นี่สิเป็นห้อง
นั่นนู่นนี่ได้
นั่งหลิน
มันนะ
ขากเนาะ ป้าเบิ้งสิถาหับสลิง
เหมือนบ่
นี่
อยู่ทางขวามือเจ้า
ป้า
ด้วย
มะนาวผีดะ
ว่าไงคะ
อืม ไปสินอนห้องใด
มันมีสั้นเขาบด
แม่น
โอเคบอลดังหลินเขา
นี่ของไผ่ของหน่อย
แม่น
แมนของหน่อย
เป็นห้องมีใส่ตัวเอื่อย
อืม
มันของละสอง
ไปเลย
ขอบใจสลิง
แมน แมน
แต่ข้อเสียก็คือ
นี่นี่ของจ้ะ
ห้องน้ำต้องได้ใส่ห้องกัน ของเราก็มีห้องน้ำในห้องต้อง
โอ้ต้องออกมาใส่เนาะ
เดียว
สองห้องเจ้า
แกะกัด
สองห้อง
แม่น
เอ้ยอันนี้ของแม่ ได้
เอามาซุปมา
อู้
เอ๊
เปิดไฟจ้า
เอาสลิงนอนกับแม่
เอ๊ นั่นก็แม่ นี่ห้องฮะ
เดิม
ตามนอนกับ
มันมี
ตาหน่อย
หัวสี่ห้องบอหรือสามห้อง
สาม
โอ้สาม
คนละสองนอนคนละสอง
หอนเลย
น้อย
ค่ะค่ะค่ะ
โอเค
นี่ค่ะ
แม่
งามเนาะ
แม่ของแม่ยัง
เย้คลิปนี้ก็จบเพียงสามีเนาะจะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เลย
อ๋อมีแฮเปาผมอยู่
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ
โอเค
พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
มันน่าเปิดแอร์ให้เต้าเน่เปิดเป็นมั้ง
เปิดแอร์ยัง
เปิดแอร์ให้แน่
ใครมีแปดศูนย์